สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาผัดเส้นหมี่นะคะใส่ไข่ง่ายๆนะคะนี่ เดี๋ยวมาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะจะพามาผัดเส้นหมี่นะคะง่ายๆนะคะแต่ว่าอร่อยมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นเส้นหมี่เนาะ ใครจะใช้เส้นหมี่แบบไหนก็ได้อันนี้เป็นเส้นหมี่สิงคโปร์เนาะเพราะว่าเราชอบเส้นเขาจะเหนียวนุ่มเนาะเดี๋ยวจะเอาซองให้ดูนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงจะขึ้นรูปให้ดูนะคะอันนี้แช่น้ำนะคะจนนิ่มแล้วนะคะ อันนี้ไข่ไก่นะคะดาดไว้เรียบร้อยไว้โรยหน้าเนาะ ใครๆก็ดาดเป็นก็เลยไม่ได้ทำให้ดูนะคะอันนี้จะเป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะน้ำมันกากหมูที่เราเจียวเองนะคะ อร่อยมากๆเลยนะมีกลิ่นกระเทียมเจียวนะคะ อันนี้ก็จะมีพวกแครอท ถั่วนะคะแล้วก็ใส่ผักทุกอย่างที่ขวางหน้านะที่เราชอบนะคะต้นหอมค่ะหั่นเรียบร้อยเอาไว้โรยหน้านะคะอันนี้เป็นไข่ไก่นะคะแต่ว่าเขาเป็นสีขาวนะคะเห็นไหมคะเหลืองดีมากเป็นไข่ ที่ ออร์แกนิกเนาะคิดว่านะ มีซีอิ๊วดำน้ำมันหอยรสดีนะคะน้ำส้มสายชูน้ำตาลทรายนะคะเนี่ยค่ะส่วนผสมเราก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวมาทำด้วยกันเลยค่ะง่ายๆเลยค่ะ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะหรือว่าใครไม่มีก็ใส่น้ำมันพืชนะคะหรือว่า น้ำมันอะไรก็ที่เราชอบนะคะตามใจชอบนะคะ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะน้ำมันหมูของเราเองนะคะ ลงไปค่ะ เนี่ยค่ะจากนั้นนะคะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ3ฟองนะคะ เราจะขยี้ไข่ไก่ให้เขาแตกเลยค่ะ ผัดง่ายๆนะคะ ใครจำสมัยตอนเป็นเด็กมั่งได้มั่งนะคะตอน ไปซื้อน้ำมันหมูนะคะเป็นถุงเนาะ เนี่ยค่ะ อร่อยมากมากเลยนะน้ำมันหมูอร่อยกว่าน้ำมันพืชนะคะ ก็จะคั่วไข่นะคะให้แค่เขา พอสุกก่อนนะคะ แห้งไปนิดนึงใส่น้ำมันเพิ่มนิดนึงค่ะ ถ้าเกิด ส่งกลิ่นนะคะ ทะลุจอได้นะคะรับรองนะคะ หอมมาก ค่ะ แล้วก็คั่วไข่นะคะสุกประมาณนี้ก็พอนะคะเราจะเอาออกก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็ตักไข่นะคะออกไปก่อนค่ะ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปเพิ่มเลยค่ะเพื่อจะผัดเส้นนะคะ ผัดให้น้ำมันละลายค่ะ ใส่เส้นหมี่เราลงไปเลยค่ะ เส้นหมี่ยี่ห้อนี้นะคะเขาจะไม่ขาดนะคะแล้วก็เส้นเหนียวดีมากๆเลยนะคะ พอเราเริ่มผัดลงไปนะคะเราจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลยค่ะ ใครชอบเข้มน้อยเข้มมากก็จัดไปนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ รสดีค่ะ น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชูนะคะ เพิ่มรสชาตินะคะ สูตรใครสูตรมันนะ เนี่ยค่ะแล้วก็ผัด ขยี้นะคะให้เส้นเขานิ่มนะคะ ให้ซีอิ๊วดำ ทั่วถึงเนาะ เนี่ยค่ะ ซีอิ๊วดำอีกนิดนึง ใครอยากกินผัดหมี่นะคะง่ายๆเลยเนาะ ไม่ยุ่งยากนะคะ สูตรนี้รับรองนะคะทานกับส้มตำเข้ากันดีมากเลยนะคะ ค่ะพอเราผัดเส้นหมี่นะคะเริ่มนิ่มลงแล้วนะคะเราจะใส่ ผักที่สุกยากลงไปก่อนนะคะ ผักนี่ตามใจชอบเลยนะคะใครมีถั่วงอกก็ใส่ถั่วงอก ลงไปเลยนะคะ แครอทจะสุกยากกว่าเนาะ ค่ะ เดี๋ยวจะผัดแครอทนะคะให้นิ่มลงนิดนึงนะคะเราค่อยมาใส่ผักอย่างอื่นตามลงไปทีหลังนะคะ แครอทนะคะเริ่มนิ่มลงนิดหน่อยแล้วนะคะเราจะใส่เคลนะคะนี่ ผักเคลนะคะ ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ ใส่ลงไปชอบผักเยอะๆเวลาเราผัดเขาก็จะยุบตัวนะคะ สำหรับคนที่ชอบกินผักเลยนะคะเมนูนี้ ตามด้วยบรอกโคลีนะคะผักบรอกโคลีนี่นะคะ ทอดผักนะคะใส่ผักลงไปเยอะๆแค่จะมองไม่เห็นเส้นเลยนะคะ ใครไม่ชอบทานผักก็ตัดออกได้นะคะ เดี๋ยวให้ผักเขานิ่มลงนิดนึงค่ะ เราผัดนะคะจนผักเริ่มนิ่มลงแล้วนะคะเราจะใส่ไข่นะ ที่เรา ผัดตอนแรกนะคะลงไปเลยนะคะ เราผัด คั่วไข่ไก่ก่อนนะคะแล้วเอาขึ้นมาไว้แบบนี้แล้วเอาลงไปใส่ทีหลังนะคะเขาจะดูน่ากินก่อนนะคะเขาจะดูน่าทานกว่าเนาะจะไม่แฉะนะคะนี่ เห็นไหมคะ เมนูนี้นะคะสำหรับคนไม่ทานเนื้อนะคะ เอาใจคนรักสุขภาพนะคะ เนี่ยผักเยอะๆเลยค่ะ สุดท้ายนะคะเราก็โรยต้นหอมลงไปเลยค่ะ พอโรยต้นหอมลงไปนะคะเราปิดไฟได้เลยนะคะ เราจะไม่ต้องการให้ใบหอมเรานิ่มเกินไปนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะเดี๋ยวมาใส่ถาดกันเลยค่ะ ค่ะแค่นี้ผัดหมี่เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะตกแต่งนะคะด้วยไข่ดาดนะคะเมื่อกี้นะคะเห็นไหมคะ สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ แค่นี้นะคะก็หน้าตา5ดาวแล้วนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะง่ายๆเลยนะคะแบบบ้านๆเลยนะคะแต่ขอบอกนะคะเครื่องแน่นๆเลยนะคะผักเยอะๆนะคะเอาใจคนรักทานผักนะคะนี่ ใครจะปรุงนะคะเปรี้ยวหวานเค็มนะคะพริกป่นลงไปนะคะหรือว่าจะทานคู่กับส้มตำนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะใครๆก็ทำได้ลองทำดูนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ ส้มตำและผัดหมี่นะคะพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคนน้ำลายไหลแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะง่ายๆเลยใช่ไหมคะอร่อยระดับ5ดาวเลยค่ะเอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมนะคะ บ๊ายบายค่ะ